เพื่อนๆคงเคยลองคิดเล่นๆว่าถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรวยขึ้นมาจะเอาเงินไปซื้อของทุกอย่างที่อยากได้ตามที่ใจต้องการ แต่ก่อนที่วันนั้นจะมาถึง AbdulThaiTube จะชวนมาสำรวจดูว่าเศรษฐีที่มีเงินมากๆเขาเอาเงินไปซื้ออะไรกันบ้าง กับ แปด ของแพงและแปลกเศรษฐีซื้อได้ไม่เสียดายเงิน หนึ่ง ตัดผมครั้งละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ สำนักข่าวเดลิเมลของอังกฤษเคยรายงานข่าวเมื่อปี สองพันเก้า ว่าสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านฮัสซันันโบรเกีย กษัตริย์แห่งบรูไนผู้ที่ได้ชื่อว่ารวยติดอันดับโลก ทรงตัดพระเกศาแพงที่สุดในโลกด้วยเช่นกัน โดยทรงรับตัว Ken Modestou ช่างตัดผมซึ่งมีร้านอยู่ที่กรุงลอนดอน เดินทางข้ามทวีปเป็นระยะทาง เจ็ดพัน ไมล์ ในห้องโดยสารส่วนตัวของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เพื่อมาตัดผมให้สุลต่านแห่งบรูไนซึ่งเป็นลูกค้าประจำของโมเดสตูมานานกว่า สิบหก ปีแล้ว และจะทำเช่นนี้เป็นประจำทุกๆ สามถึงสี่ สัปดาห์ ไม่มีการระบุชัดเจนว่าโมเดสตูคิดค่าตัดผมสุลต่านเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แต่สำหรับลูกค้าทั่วไปที่มาใช้บริการในร้านซึ่งตั้งอยู่ที่โรงแรมเดอะเชสเตอร์ในย่านเมแฟร์ที่อังกฤษนั้นอยู่ที่ครั้งละประมาณ หนึ่งพัน บาท หรือ สามสิบ ปอนด์ แต่ถ้ารวมเอาค่าเดินทางและค่าพักค้างคืนในบรูไนสนนราคาค่าตัดผมของสุลต่านคิดเป็นเงินไทยก็คงจะไม่ต่ำกว่าครั้งละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท สอง ปลาฉลามดองราคา สองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ปลาฉลามเสือยาว สิบสี่ ฟุต แช่ฟอร์มาลีนอยู่ในตู้ปลาขนาดยักษ์ เป็นงานประติมากรรมของศิลปินชื่อดังที่ Steve Kohen ผู้จัดการกองทุนเก็งกำไรระดับโลกเขาได้มาครอบครองเมื่อปี สองพันห้า ในราคาราว สองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทหรือ แปด ล้านดอลลาร์ หนึ่งในของสะสมที่เศรษฐีมักจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนั่นก็คืองานศิลปะ เช่นเดียวกับเจ้าปลาฉลามนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักเล่นงานศิลปะด้วยเช่นกัน โดยโคเฮนซื้อต่อมาจากนักสะสมอีกทอดหนึ่ง และปลาฉลามดองนี้ก็สามารถทำกำไรให้เจ้าของเดิมได้อย่างงดงาม โดยหลังจากที่ซื้อมาเก็บไว้ประมาณ สิบสาม ปี โดยซื้อมาในราคาไม่ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์และขายต่อได้ในราคา แปด ล้านดอลลาร์นั่นเอง สาม ปลอกคอหมาราคาแพงที่สุดในโลก Amour Amour เป็นปลอกคอสำหรับสุนัขราคา หนึ่งร้อย ล้านบาท หรือ สามจุดสอง ล้านดอลลาร์ หน้าตานั้นราวกับสร้อยเพชรที่ได้รับการออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากโคมไฟแชนเดเลีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชันที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นบูกติแห่งปลอกคอหมา คือหรูหราเหมือนกับรถยี่ห้อบูกตินั่นเอง ปลอกคอนี้มีน้ำหนัก ห้าสิบสอง กะรัต ทำจากเพชร หนึ่งพันหกร้อย เม็ด และมีส่วนผสมของแพลตินัมและแซฟไฟร์รวมอยู่ด้วย สี่ น้ำแข็งก้อนละ สองร้อย บาท นี่เป็นน้ำแข็งระดับพรีเมียมของ Glace Luxury Ice ซึ่งผู้ผลิตยืนยันว่าให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากน้ำแข็งทั่วไป กินกับอะไรก็อร่อย เพราะทำมาจากน้ำแร่ ก้อนใหญ่ละลายช้า ให้ความเย็นได้นานกว่า ในหนึ่งถุงนั้นจะประกอบไปด้วยน้ำแข็ง ห้าสิบ ก้อน ขายในราคา สามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยราว หนึ่งหมื่น บาท หรือตกก้อนละ สองร้อย บาท มีให้เลือก สอง แบบ คือแบบก้อนกลมกับแบบเหลี่ยมตามความชอบของลูกค้า ห้า อิฐยี่ห้อ Supreme ใครๆก็รู้จักแบรนด์ Supreme ที่ไม่ว่าจะผลิตเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายหรืออะไรออกมา ก็ล้วนได้รับความนิยม และที่สำคัญคือราคาค่อนข้างสูง จนมีคำกล่าวติดตลกว่าไม่ว่าสินค้าอะไรก็ตาม หากปั๊มยี่ห้อ Supreme เข้าไป ก็จะกลายเป็นของดีมีราคาทันที และเมื่อ Supreme ผลิตอิฐออกมาขายในราคาก้อนละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท หรือ สามสิบ ดอลลาร์ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยอิฐรุ่นแรกขายหมดไปในเวลาเพียงไม่กี่นาที คำนวณกันว่าหากนำอิฐของ Supreme ไปสร้างบ้านขนาดประมาณ สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตร จะต้องใช้อิฐ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ก้อน ซึ่งคิดเป็นมูลค่าสูงถึงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท หรือ สี่ล้านเจ็ดแสน ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่รวมค่าวัสดุก่อสร้างอื่นๆ แต่ก็ไม่มีหลักฐานปรากฏว่ามีเศรษฐีคนใดนำอิฐของ Supreme ไปสร้างบ้านจริง และที่น่าสนใจคืออิฐของ Supreme นั้นมีการนำไปขายต่อใน eBay และสามารถทำราคาได้สูงกว่าก้อนละ สามหมื่นสองพัน บาท หรือ หนึ่งพัน ดอลลาร์ หก นาฬิกาฝุ่นบนดวงจันทร์ นาฬิกา Romain Jerome Moon Dust ดี เอ็น เอ นี้เหมาะสำหรับผู้ที่คลั่งไคล้เรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศโดยเฉพาะ เพราะผลิตขึ้นมาเนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปีของการที่มนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ และเป็นแบบ Limited Edition มีเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เรือน ซึ่งตรงกับปีคริสต์ศักราชที่ยานอพอลโล สิบเอ็ด ร่อนลงบนดวงจันทร์ นาฬิกานั้นมีส่วนผสมของโลหะที่หลอมละลายมาจากตัวยานอวกาศ และมีไฟเบอร์จากชุดนักบินอวกาศรวมอยู่ด้วย ความพิเศษของนาฬิกานี้ยังอยู่ที่ตรงหน้าปัด ซึ่งนำเอาฝุ่นจากดวงจันทร์มาใส่ไว้ โดยราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ไปจนถึง สิบสี่ ล้านบาท หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับปริมาณฝุ่นที่ประกอบอยู่ในหน้าปัดนาฬิกา เจ็ด ถุงชาประดับเพชร ถุงชาประดับเพชร สองร้อยแปดสิบ เม็ด น้ำหนัก สองจุดห้าหก กะรัต ทำขึ้นมาในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของ Brooke Bond พี จี Tips บริษัทผู้ผลิตชาในอังกฤษ เพื่อนำไปประมูลระดมทุนการกุศลบริจาคให้แก่โรงพยาบาลเด็ก Royal Manchester โดยมีผู้ใจบุญจะประมูลไปได้ในราคาประมาณ สี่แสนสี่หมื่น ล้านบาท หรือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ซึ่งผู้ผลิตยืนยันว่าถุงชานี้สามารถนำไปใส่ใบชาเพื่อการใช้งานได้จริง หากเจ้าของต้องการ แปด ส้วมทอง สิบแปด เค ส้วมนี้มีชื่อว่าอเมริกา ทำจากทองคำ สิบแปด กะรัต เป็นผลงานศิลปะของ Maurizio Cattelan ศิลปินชาวอิตาเลียน ภายใต้แนวคิดว่าไม่ว่าคุณจะกินอะไรมาแพงแค่ไหน แต่ผลลัพธ์สุดท้ายมันก็ออกมาเหมือนกัน โถส้วมนี้เดิมติดตั้งอยู่ในห้องน้ำของพิพิธภัณฑ์กรุกเกนไฮม์ในนิวยอร์กของสหรัฐ สามารถใช้งานได้จริง โดยผู้เข้าชมจะต้องจองล่วงหน้าเพื่อมาใช้เวลากับมันได้ สาม นาที เมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า มีการนำส้วมทองและผลงานศิลปะอื่นๆ ของกัตเตลันมาจัดแสดงที่พระราชวังเบนนิมในอังกฤษ และเจ้าส้วมนี้ก็ถูกขโมยไป เหลือเพียงน้ำที่เจิ่งนองในห้องน้ำเอาไว้ให้ดูต่างหน้า ชาว Abdulthaitube ล่ะครับ ถ้ารวยแล้วจะเอาเงินไปซื้อของแพงหรือของแปลกอะไรกันบ้าง แต่เหนือสิ่งอื่นใด คงต้องตั้งใจทำงานหาเงินให้รวยกันก่อน หรือถ้าไม่รวยก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอเพียงมีความสุข กินอิ่มนอนหลับ ไม่เบียดเบียนใคร เป็นคนดีของสังคม และดูคลิปของเราเยอะๆแทนก็ได้นะครับ